ส่วนที่พัทลุงก็ยังคงเดือดร้อนค่ะ โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ริมเลสาบเนี่ยนะคะ สถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดพัทลุงชาวบ้านเนี่ยได้รับความเดือดร้อน เพราะว่ามีน้ำทะเลหนุนเข้าท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนค่ะ ขณะที่จังหวัดก็เร่งนำเครื่องผลิตน้ำดื่มแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ สถานการณ์อุทกภัยตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 จนมาถึงขณะนี้ก็ในพื้นที่พัทลุงเนี่ยเป็นเวลาว่า 10 วันแล้วค่ะ ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงยังคงมีพื้นที่น้ำท่วมอีก 5 อำเภอนะคะ ก็คืออำเภอเมือง อำเภอเขาชัยสน อำเภอบางแก้ว อำเภอปากยูน แล้วก็อำเภอควนขนุนจำนวน 24 ตำบล 112 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 2,330 ครัวเรือน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับริมเลสาบ songkhla ฝั่งจังหวัดพัทลุง น้ำท่วมค้างรอการระบายลงสู่ทะเลสาบค่ะ แต่เนื่องจากขณะนี้มีน้ำทะเลหนุนทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลเป็นไปอย่างช้าๆ ชาวบ้านที่ประสบภัยก็ต้องเดินลุยน้ำเข้าออกบ้านเรือนเป็นเวลาหลายวัน จนตอนนี้หลายคนเริ่มเกิดอาการโรคน้ำกัดเท้าเปื่อยแล้วด้วยค่ะ
ล่าสุดนะคะ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอเขาชัยสนที่บริเวณหมู่ที่3บ้านจงเกตำบลแหลมจองถนนก็พบว่ายังมีชาวบ้านประสบภัยได้รับความเดือดร้อนกว่า40ครัวเรือนค่ะขณะที่หน่วยงานท้องถิ่นก็ได้มีการเตรียมช่วยเหลือแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะรวมทั้งแจกจ่ายน้ำดื่มสะอาดจากรถผลิตน้ำดื่มของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปก่อนนะคะนอกจากนี้ก็ยังได้เน้นย้ำผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ผู้ปกครองให้ดูแลเด็กเล็กเนื่องจากว่าบางพื้นที่เนี่ยยังมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวอยู่นะคะและก็เตือนชาวบ้านทุกพื้นที่ค่ะยังต้องรับมือกับน้ำป่าไหลหลากไปจนถึงวันที่8 ธันวาคมนี้เลยค่ะ
นี่พัทลุงอย่ามีน้ำท่วมในหลายพื้นที่โดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ติดริมทะเลสาบ songkhla ฝั่งของจังหวัดพัทลุงเพราะว่าน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม อืม
มันก็จะมาจากหลายๆพื้นที่เพื่อจะระบายลงสู่ทะเลสาบที่นี่ด้วยน้ำทะเลเนี่ยมันหนุนพอฝนก็ยังตกในพื้นที่ก็เลยทำให้พื้นที่ที่อยู่ริมทะเลสาบยังคงมีน้ำท่วมขังแต่ว่าจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
แรงลงพื้นที่เพื่อจะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนน้ำดื่มเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
เขาปภ.เขามีรถผลิตน้ำดื่มเขาก็ลงไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนขณะที่จังหวัดก็เอาพวกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นไปให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจะจำเป็นตอนนี้ก็คือยารักษาโรคนะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกเริ่มเป็นโรคมือเท้าเนี่ยจากน้ำนี่แหละเพราะว่าพอน้ำมันค้างหลายๆวันเนี่ยมันทำให้มีเชื้อโรคนะคะเพราะฉะนั้น
น้ำกัดเท้า ถึงก็แชร์ไปแชร์มาก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันแต่ว่าเน้นย้ำไปยังผู้ปกครองด้วยนะคะ
อืม ใช่ อืม
ว่าอย่าให้น้องๆหนูๆลงไปเล่นน้ำนักแรงเพราะน้ำมันเชี่ยวเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ ใช่